คดีฆาตกรรมสุดสยอง เรื่องแปลกประหลาดเรื่องลึกลับ คดีฆาตกรรมที่หาสาเหตุไม่ได้ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธัญภรณ์ ลีโนนอด นี่คือรายการ Horror Mysterious สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Horror Mysterious รายการของเราเนี่ยจะมาเล่าถึงเรื่องลึกลับ เรื่องประหลาด คดีฆาตกรรมให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมกัน ใน อี พี นี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่คดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของครอบครัวแชนนอนวัตและลูกๆทั้งสองคนของเขา ครอบครัววัตนะคะ ประกอบไปด้วยคุณพ่อชื่อว่าคริสวัตและคุณแม่ชื่อแชนนอนวัต ลูกสาววัยสี่ขวบชื่อเบลล่าวัตและลูกสาววัยสามขวบชื่อเซเลส ทั้งสี่คนเนี่ยเขาอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น มีบ้านหลังใหญ่ คุณแม่ทำงานเป็นพนักงานขายระดับ top ไฟว์ ของบริษัท คุณพ่อเนี่ยทำงานเกี่ยวกับวิศวกรรมปิโตรเลียมค่ะ แต่เรื่องราวเนี่ยมันมักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เพราะว่าครอบครัวนี้นะคะต้องเผชิญกับปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านสุขภาพของตัวคุณแม่ ที่เป็นโรคพุ่มพวงหรือลูกน้อยทั้งสองคนเนี่ยได้ป่วยด้วยโรคแพ้ถั่ว และมีอาการหลอดลมตีบอีกด้วย กว่าคนในครอบครัวนี้นะคะจะผ่านอุปสรรคมาได้นับว่าล้มลุกอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ แชนนอนภรรยาคนสวยก็ยังคงรักและดูแลสามีของเธออย่างดี พร้อมทั้งดูแลลูกน้อยทั้งสองคนด้วยความรักและความเอาใจใส่อย่างที่แม่คนหนึ่งจะให้ลูกได้ จนแชนนอนนะคะได้ตั้งท้องลูกชายคนที่สาม สามีของเธอเนี่ยเมื่อรู้ว่าแชนนอนตั้งท้องก็ดีใจเพราะว่าเขาอยากจะมีลูกคนที่สามอยู่แล้ว แต่เมื่อเวลาผ่านไปคริสก็ได้รู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่งในที่ทำงาน เธอชื่อว่านิโคล นิโคลเนี่ยได้เข้ามาในชีวิตของคริส และแน่นอนว่าทั้งคู่แอบคบหากันลับหลังของแชนนอน แชนนอนเธอไม่รู้เลยว่าสามีของเธอนั้นกำลังแอบนอกใจ แต่เธอก็สัมผัสได้ว่าคริสเปลี่ยนไป ในช่วงที่เธอทำงานที่ต่างเมืองนะคะ คริสมักจะไม่ค่อยรับโทรศัพท์เธอ ข้อความไม่ค่อยตอบ และจะดูห่างเหินเธอมากกว่าเดิม สัญชาตญาณของผู้หญิงรับรู้ได้แล้วว่าคริสอาจจะมีผู้หญิงคนอื่น และเธอที่กำลังตั้งท้องอยู่นั้นทำให้คิดมากจนทั้งคู่ก็มีปากเสียงทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง ชานอนนะคะ เธอได้เดินทางมาที่บ้านพ่อและแม่ เธอเอาลูกทั้งสองคนไปด้วยเป็นเวลาหกอาทิตย์ที่ชานอนอยู่ที่นั่น ในอาทิตย์สุดท้ายคริสถึงจะสามารถลางานไปได้ แต่ในช่วงที่ทั้งคู่ห่างกันห้าอาทิตย์นั้น คริสได้ลอบไปพบกับนิโคล ชู้รักของเขาลับหลังชานอน ทั้งคู่ออกเดทกันไปค้างคืนกัน ก่อนที่คริสจะมาหาชานอนนั้นนะคะ เขาได้เขียนจดหมายรักถึงนิโคลด้วย ถึงแม้ว่าคริสจะไปหาชานอนแล้ว เขาก็ยังแอบคุยกับนิโคลอยู่ตลอดเวลา คริสและชานอนมีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้ง เมื่อทั้งคู่กลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ ชานอนเนี่ยต้องเดินทางไปทำงานที่ต่างเมืองอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เธอไปกับเพื่อนสนิท ปล่อยให้คริสและลูกน้อยทั้งสองคนอยู่ที่บ้าน ชานอนก็คอยส่งข้อความหาคริสอยู่ตลอด และแน่นอนว่าคริสเองก็ห่างเหินภรรยากับเขามาก เขาให้ลูกสาวของเพื่อนมาเลี้ยงดู และตัวเองก็ไปออกเดทกับนิโคล ชานอนบอกกับเพื่อนว่า เมื่อกลับบ้านแล้วช่วยพาเธอไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม เพราะเธอคิดว่าคริสคงไม่อยากไปกับเธอ เขาคงไม่อยากรู้เพศของลูกคนที่สาม เพราะเขามาบอกตอนหลังว่าเขาไม่พร้อมจะมีลูกคนที่สาม เขาอยากมีลูกเพียงแค่สองคนเท่านั้น เพื่อนสนิทของชานอนเป็นห่วงเธออย่างมาก เวลาประมาณเที่ยงคืนกับตีหนึ่ง ชานอนเดินทางกลับถึงบ้านโดยที่มีเพื่อนสนิทเธอมาส่งที่หน้าบ้าน ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกันไป และในวันรุ่งขึ้น เพื่อนเธอได้มารับไปที่โรงพยาบาล ในตอนเช้าเพื่อนสนิทโทรหาชานอนแต่เธอไม่รับสายเลย โทรเท่าไหร่ก็ไม่รับ ไม่มีการโทรกลับ ไม่มีการตอบข้อความ ด้วยความที่ชานอนมีโรคประจำตัวรุมเร้าอยู่มากมายนั้น เพื่อนก็เป็นห่วงกลัวว่าเธอจะเป็นลมล้มอยู่ในบ้าน จึงมาหาที่บ้านก็พบว่าบ้านปิดสนิท หน้าต่างประตูปิดสนิท แต่รถของชานอนยังอยู่ เธอพยายามจะเข้าบ้านของชานอน แต่ก็ยังรู้เพียงรหัสประตูชั้นแรกเท่านั้น เพื่อนสนิทของชานอนได้เปิดประตูเข้าไปที่ชั้นแรก ด้วยระบบเทคโนโลยีมันจึงแจ้งเตือนในโทรศัพท์คริสว่าเพื่อนของชานอนเนี่ยเปิดประตูเข้าไปในบ้านเขา ขณะนั้นคริสทำงานอยู่ที่ทำงาน เขาได้โทรหาเพื่อนสนิทของชานอน และบอกว่าชานอนเธอออกไปกับเพื่อน มีเพื่อนมารับเธอไป เพื่อนสนิทชานอนงงว่าเพื่อนคนไหนที่มารับชานอนไป เพราะเธอกับชานอนนัดกันไว้ว่าจะไปโรงพยาบาลกันวันนี้ เธอจึงบอกให้คริสรีบกลับมาบ้าน เพราะชานอนเธอหายไป และไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆ แต่คริสก็ดูไม่ร้อนรนใจอะไร บอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงเขาจะถึงบ้านนะ เพราะว่าตอนนี้ทำงานไกลบ้านมาก เพื่อนสนิทของชานอนโทรแจ้งตำรวจให้มาดูในพื้นที่ เพราะเธอทั้งโทรเช็คโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็โทรหาพ่อแม่ของชานอนแล้ว ทั้งหมดต่างบอกว่าชานอนไม่ได้ไปที่ไหนเลย แต่ชานอนเธอหายไปไหน ทางตำรวจก็ได้โทรหาคริสให้รีบกลับมาที่บ้านเพราะภรรยาเขาหายตัวไป เมื่อคริสมาถึงก็ไม่ได้มีท่าทีร้อนรนใจใดๆเท่าไหร่ แต่เมื่อเพื่อนบ้านของเขาบอกกับทางตำรวจว่าบ้านผมมีกล้องวงจรปิดนะ คุณมาดูได้ ได้รู้ว่าชานอนออกไปกับใครตอนกี่โมง เมื่อคริสได้ยินแบบนั้นเขาก็มีการตื่นตระหนกทันที และก็พบว่าชานอนไม่ได้ออกไปไหนเลย มีแต่รถกระบะของคริสที่ถอยเข้าหลังบ้าน เข้าบ้านไปในช่วงเช้าตรู่ประมาณตีสี่ตีห้า ประมาณว่าขนอะไรขึ้นรถสักอย่าง แต่กล้องวงจรปิดก็จับไม่ได้เพราะมีต้นไม้บังอยู่ ตำรวจจึงไม่ทราบแน่ชัด ข่าวนี้ดังในโลกออนไลน์มากช่วงนั้น มีคนมาสัมภาษณ์คริสอีกด้วย คริสเองก็ให้สัมภาษณ์ว่า ใครที่ลักพาตัวภรรยาผมไป หรือเธอหนีไปไหน ช่วยกลับมาที่บ้านของเราด้วย ผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเด็กๆ บ้านหลังนี้จะไม่ใช่บ้านเลยถ้าไม่มีคุณหรือเสียงของเด็กๆ แต่สีหน้าและแววตาของคริสก็ไม่ได้สื่อออกมาแบบนั้นเท่าไหร่ ตำรวจเร่งสืบสวนการหายตัวไปของแชนนอน จนคิดว่าคริสเนี่ยแหละที่อยู่กับภรรยาคนสุดท้าย จึงเรียกตัวคริสมาสอบสวน ทำให้คริสเข้าเครื่องจับเท็จและพบว่าคริสตอบผ่านไปอยู่สามข้อ ตำรวจสอบสวนคริสกว่าสี่ชั่วโมง เขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าภรรยาเขาไปไหน แต่ในเช้าตรู่วันนั้นเขามีปากเสียงกับภรรยาจริง เขาตื่นขึ้นมาตอนตีสี่และลงไปออกกำลังกายที่ชั้นใต้ดิน พอขึ้นมาเขาก็ทะเลาะกับภรรยา แล้วเธอก็ออกจากบ้านไป เขาขอหย่ากับภรรยาและต้องการจะขายบ้านหลังนี้ เขาไม่พร้อมที่จะมีลูกคนที่สาม และเขาเองก็กำลังคบอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านิโคล ผู้หญิงคนใหม่ของคริส การสอบสวนยังคงกดดันคริสอยู่อย่างนั้นจนคริสทนไม่ไหว ต้องขอให้พ่อของเขาเข้ามาในห้องสอบสวนและให้เจ้าหน้าที่ออกไปก่อน แต่ในห้องก็ได้มีการบันทึกเสียงและภาพไว้หมด คริสพูดกับพ่อของตัวเองว่า ผมทำร้ายเธอด้วยการบีบคอ แต่ผมไม่ได้ทำร้ายเด็กๆ คริสสารภาพว่าเขาฆาตกรรมภรรยาของตัวเองด้วยการบีบคอ เพราะเช้าวันนั้นเขาทะเลาะกับภรรยาและลงไปออกกำลังกายที่ชั้นใต้ดิน พอขึ้นมาก็เห็นว่าแชนนอนกำลังบีบคอลูกๆอยู่ คริสโกรธจัดจึงบีบคอแชนนอนจนเสียชีวิต และนำศพเธอไปฝังไว้สถานที่ทำงานพร้อมกับศพเด็กๆที่ทิ้งลงในถังน้ำมันด้วย เมื่อตำรวจไปสอบสวนในที่เกิดเหตุก็พบศพของแชนนอนจริงๆ และศพของเด็กๆทั้งสองก็อยู่ในถังน้ำมันด้วย แต่สุดท้ายคริสก็มาสารภาพในตอนหลังว่า จริงๆผมฆ่าลูกทั้งสองคนด้วย เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มจากเช้าวันที่เกิดเหตุ คริสทะเลาะกับแชนนอนและพลั้งมือบีบคอเธอ ลูกสาวเข้ามาเห็นก็ถามเพราะว่าพ่อทำอะไรแม่ คริสก็ตอบกับลูกว่าแม่ไม่สบายจึงจะพาไปหาหมอ คริสจึงแบกศพของแชนนอนขึ้นรถกระบะ และให้ลูกๆทั้งสองคนเนี่ยนั่งเข้าไปในรถด้วย คริสขับรถไปทำงานที่สถานที่ทำงานก่อนที่เขาจะอุ้มร่างไร้วิญญาณของแชนนอนไปฝัง เมื่อกลับมาที่รถเขาก็ได้นำผ้าที่ลูกสาวคนเล็กชอบติดตัวเนี่ยมาอุดจมูกลูกสามขวบก่อนที่น้องจะสิ้นลมและเอาศพไปทิ้งไว้ในถังน้ำมัน เมื่อกลับมาที่รถลูกสาววัยสี่ขวบถามพ่อของเธอว่า หนูจะต้องเป็นแบบน้องใช่ไหม ด้วยอารมณ์ในขณะนั้นคริสไม่ฟังคำพูดใดๆ และเอาผ้าผืนเดิมมาอุดจมูกลูกของเขา เธอดิ้นทุรนทุรายกัดปากกัดลิ้นด้วยความทรมาน ตะโกนว่า พ่อคะ อย่าค่ะ แต่คริสก็ไม่ฟังจนเธอเสียชีวิต และนำศพของลูกไปทิ้งในบ่อน้ำมัน สุดท้ายแล้วนะคะ คริสก็โดนตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต เพราะให้ความร่วมมือกับทางตำรวจจึงไม่โดนโทษประหารชีวิต ส่วนชู้รักนิโคลเธอก็บอกว่าคริสเองเนี่ยก็หลอกเธอเหมือนกัน ทั้งคู่ก็เลยไม่ได้คบหากันต่อ